ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอเกมเมอร์นะครับ นี่มาอยู่ในเกมใหม่กันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเกมอะไร <laughs> นะครับ มา เป็นเกมที่ดีนะครับ ภาพสวยนะครับ เปิดนี้ก่อนก็แล้วกัน ไป อ๋อแม่งมีเลเซอร์อีก โอ้โห0-12 เปลี่ยนแท้ๆ อ้าวอยู่ไหนกันวะ มันให้ยิงใครอ่ะ อ๋อ ซิงเกิลนะครับ เล่นแบบไม่มีทีมนะครับ ผมนึกว่าเล่นแบบเป็นทีม เวียนแท้ๆ ได้ตัวหนึ่งครับ โอ้ย อันดับหนึ่งได้14ตัวนะครับ อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย ได้2ตัวแล้วครับ จัดระเบิดไปก่อน ไก่ตายแล้ว เห็นแบบๆ อุ้ย อันดับนี้ที่8ตัวนะครับ ทางไหนล่ะ ทางไหนล่ะ โดนไปหนึ่งครับ เอ้ย ไม่ได้อีก ไอ้สัตว์ มึงจะทำซากอะไร ได้ไปหนึ่งครับ ได้2ได้7แล้วครับ sniper ได้8แล้ว เขี่ยเอ้ย9ครับ9อุ้ย โอ้ย ข้างหลังอีก ตามมาแล้ว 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 เจอกันหน่อยไหมโอ้ย12แล้ว โอ้ย สงสัยจะไม่ทันแล้วมั้งครับ24ตัวแล้ว อู้ข้างหลังอีก26แล้ว อุ้ย ไม่ก็ตกใจหมด ตายซะ อีเหี้ย อุ้ย MP5 เนี่ย14 28ครับโอ้ไม่ทันหรอกมั้ง มันเกม30นะครับ อ้าวเบนแท้ๆ ขาวจวบ โอ้ย อีกนิดเดียวครับ นะ ได้ที่3ครับ 6:24 นะครับ เอาอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ด่านไหนดีล่ะ เอานี้แล้วกัน ไอ้ผมก็นึกว่าเล่นแบบเป็นทีมนะ มีเกมที่ผมว่ามันเป็นเกมที่ภาพสวยนะครับ ผมก็ เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกครับเกมนี้ แต่ผมก็ว่าผมเล่นบ่อยอยู่นะ ส่วนอีเมลนี้มันไม่ใช่อีเมลของผมนะครับ มันมี คนให้ผมมานะครับเพื่อนผมมันบอกว่ามันเห็นผมเล่นเกมนี้มันเลยเอาไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับเวล40กว่านะครับปืนครบนะครับ ไม่ตายอ่ะ มีอยู่6คนครับ วิ่งไปไหนเมื่อกี้ ปืนหนักหรือเปล่า <laughs> วิ่งกับเตา ไอ้เวนแท้ๆ โผล่มาดิสัตว์โผล่มาดิมึงได้หนึ่งแล้ว เอ้าไม่ยิงล่ะ เป็นปืนดู sniper ก็มีนะครับแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ sniper เล่นเป็นทีมพอได้อยู่นะครับ โอ้ย เวนแท้ๆเล่นตัวเดียวนะ ยิงแม่งอย่างเดียวอะ ใส่ลูกใส่ลูก ได้ตัวเดียว กากแท้เอาลอง sniper ดูครับ sniper ต้องขึ้นที่สูงนะครับหาที่ขึ้นก่อน ขึ้นแม่งภูเขานี่นะครับเอา แป๊บหนึ่งครับตั้งใจอยู่ มันไปไหนแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว ผมว่าเขาได้กัน13ตัวแล้ว เจอสองครับมันส่องผมอยู่ อ้าวตายไปแล้ว ไม่ไหวครับ sniper ไม่โดน เสร็จแล้วครับอย่างนี้ โอ้เขาได้15ตัวแล้วอ่ะ หนีแล้ว ผมเพิ่งได้4ตัวเองอ่ะ ทำไมแผนที่ผมแม่งดูไม่ได้ มันเล่นผมใหญ่เลย อุ้ยสัตว์เอ้ย มันวิ่งมา sniper ผมแล้วครับ ขึ้นหินได้ไหมนี่ เขาได้17ตัวแล้วผมแม่งได้5ตัว แม่งอย่างไกลอ่ะ โอ้อยู่ในบ้าน ยิงไม่ตายวะ ปืนก็แรงอยู่นะ เอาดิ100 นัดนะเว้ย อ้าว ไอ้ห่า เฮ้ย ตายบ่อยแท้ ได้7 ตัวครับเขาได้22 ตัวแล้ว โดนไปนัดหนึ่งครับ อะไร อะไร เอ้า 24นะ ผมนี่แม่งโคตรไก่อะ ตายแล้ว 10-26 โอ้ย ทันไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นปืนกู ไอ้งามไส้ แม่งเก็บปืนผมไปครับ โอ้ย แม่งปืนสั้นมายิงไอ้สัตว์โคตรเกรียนเลย เอาปืนไปอีก ไม่โดนจังนัด ยิงกันหลายนัดไม่ตาย แม่งยิงนัดเดียวตายสัตว์ โอ้โหย ไอ้ที่ห้า <coughs> เอาไว้ งั้นผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ มาเล่นให้ดู เอ้ยบอกว่ายูวินนี่หว่า พอแล้ว ไปนะครับ